รักเดิมๆและภาพเดิมๆยังซึ้งไม่เคยจางหายเสียงเดิมๆของเธอที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เสื่อมคลายเติมพลังให้มีตะวันในตอนที่ฉันยังไร้จุดหมายจะมีทางไหนฉันนั้นได้กลับ จะมีวันไหนเราได้รักกัน อีกไหม รักเธอ รักเธอคนเดิมเสมอมา เสมอไป รักเธอ รักเธอคนเดิมแต่เพิ่มขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวัน ในวันที่เราต้องห่างไกล ห่างไกลเพียงใด โปรดจำเอาไว้ใครคิดถึงเธอ ฉันเอง
โอ้ นี่เป็นเพลงนะคะประกอบภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ครับผม
เรื่องรักเธอคนเดิมชื่อเพลงก็ชื่อนี้ป่ะคะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นเพลงชื่อเพลงรักเธอ
นะคะที่
ชื่อเพลงรักเธอคนเดียว
คนเดิมประกอบเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมาก
ครับผม
นะคะ
ใช่
น้องก้าวร้องเอง
ครับ
ครับ
แล้วก็แต่งเองด้วย
แต่งเอง ทั้งเนื้อร้องและทำนอง
ครับใช่ครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนน้องก้าว
คือส่วนหนึ่งก็มาจากชีวิตผมนั่นแหละครับมาจาก ความรู้สึกที่แบบ คือเริ่มแรกมันมีแรงเริ่มต้นแรงส่งมาจากบทภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสอ่านแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นภาพชัดมากเลยแล้วก็
อืม
ผมอยากที่จะลองอะไรใหม่ๆอย่างเช่นการแต่งเพลงอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาจารย์ผมพอดีที่ได้มีการรู้จักกันแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก็คือพี่ฟองเบียร์ครับ
อืมอืม อืม อืมเขาแต่งเพลงเพราะนะ
ก็ บอกพี่ฟองเบียร์ว่าเฮ้ยผมอยากแต่งเพลงอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็แบบใจดีมากสอนให้อะไรเงี้ยครับก็เราก็ดีใจมากๆแล้วก็
อืม สอน
จากนั้นเนี่ยก็ได้อ่านบทภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากแล้วมันเราอยากที่จะแต่งเพลงออกมาสักเพลงหนึ่งอะความรู้สึกเนี้ยความรู้สึกที่มันคิดถึงอะไรเดิมๆประทับใจกับอะไรเดิมๆอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นเพลงรักเธอคนเดิมเนี่ยรวมถึงมันมีความรู้สึกที่เราเคยรู้สึกแบบเดียวกันเหมือนกันอะไร
ครับ
อื
เงี้ยกับทั้งครอบครัวแฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่แบบเราเคยผ่านเข้าในชีวิตของเราครับ
ม ใครก็ตามคือใครก็ตาม
ใครก็ตาม
ครับ
ก็มีกระแสข่าวมานะครับว่าเพลงนี้เขาแต่งให้กับคนพิเศษที่ชื่อไมค์นี่จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ครับ คือผมบอกแล้วว่าเป็นใครก็ตามก็คือใครก็ตามครับ
โอเคครับผม
มันหมายความว่ายังไงล่ะครับมันหมายความว่าครอบครัวแล้วก็
ครับผม
คนหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผม
ครับผม
ไม่ได้หมายถึงแค่คนแค่คนเดียวครับ
เออ
โอเคครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ
แต่งนานไหมเพลงนี้
ก็ใช้เวลาจริงๆสั้นมากครับในการแต่งนะครับแต่ว่า พวกแบบต้องมาแก้อะไรเงี้ยคือแต่งไปตอนแรกมันยังไม่ได้แบบ เป็นแบบที่ได้ฟังกันนะครับแล้วก็ต้องมีแก้ต้องมีอะไรเพราะว่ามันเราเองก็ยังใหม่อะไรเงี้ยครับก็ได้พี่ฟองเบียร์เขาคอยแนะว่ามันต้องเป็นแบบไหนถึงจะดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาแก้ก็สองเดือนนะประมาณนั้นนะ
อืม จริงเหรอแก้นานเหมือนกันเนาะ
ทั้งหมด ครับ
แสดงว่าอนาคตนี่อยากจะเป็นนักแต่งเพลงอาชีพอะสิ
ครับก็
มีสิทธิ์ไหม
คือผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันคือถ้าพูดถึงความอยากเราก็อยากไปหมดแหละครับมันก็เหมือนวัยรุ่นปกติครับ
อืม อย่าเลยเป็นนักแต่งเพลง
อืม
ครับ
ฉันไม่เห็นหน้าเธอเธอหล่อขนาดนี้เธออยู่ข้างหน้าจอเธอ
แต่งเองร้องเองไงครับ
ไม่ก็แล้วถ้าเราแต่ง
อ๋อ
อืม
แล้วมันก็ถามว่าเราก็เข้าใจเพลงมากกว่าอะไรเงี้ย
อื
ถ้าเกิดว่าเทียบกับ
ครับ
ม
ที่คนอื่นแต่งให้แต่ว่า ก็พูดถึงถ้าเกิดว่าเราแต่งแบบเป็นนักแต่งเพลงอย่างเงี้ยแล้วเราแต่งเพลงออกมาดีสักเพลงหนึ่งแล้วแบบดีมากชอบมากอะไรเงี้ยแล้วคงเก็บไว้ไม่ให้คนอื่นร้อง
อ๋อร้องเอง
แล้วก็เก็บไว้ร้องเองก่อน
อืม
แล้วที่ผ่านมานี่แต่งไปเยอะครับ
ครับ ก็ไม่เยอะมากครับจริงๆก็เหมือนเป็นแบบไอเดียผุดไว้แต่ว่ายังไม่ได้เอามาแบบเอามารวมแล้วก็เป็นเพลงมากเท่าไหร่ครับ
เขาบอกคุณน่ะชอบแต่งเพลงตอนคุณอาบน้ำจริงปะ
ก็จริงๆมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราผ่อนคลายที่สุดนะครับเป็น ช่วงอาบน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบ
feel มันมา
มัน เหมือนเราผ่อนคลายมันก็มีอารมณ์ที่จะแบบทำงานศิลปะได้ดีที่สุดครับ
แล้วคุณแต่งตอนไหนยะ น้ำออกมา <laughs> คุณก็แต่งบางทีคิด
ใช่ใช่
บางทีอยู่ในห้องน้ำเสียงมันก้องไงเวลาร้องเพลงออกมาแล้ว
ออกเนี่ย
มันก็เหมือนว่าเราก็นึกไว้ในหัวเนี่ยนะครับแล้วก็ร้องออกมาบางทีก็แบบฮัมๆไปแต่ว่า
มันจะเสียงไพเราะ
อืม
คือถ้ามันมีอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันใช่เราก็แบบออกมา จดไว้เอาอาจจะเอามาอัดเสียงตัวเองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเอาทั้งใส่ผ้าขนหนูมาอัดไว้เลย
อืม
ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่
แล้วก็กลับไปใหม่ เดินมาเลย
ออกมาเลยครับออกมาเลยครับ
อ่า
ปกติเข้าใจว่าคุณต้องอาบน้ำนานนะเนี่ย
ครับก็นานเหมือนกันครับนานเหมือนกันใช่
ใช่ไหม ต้องอาบน้ำนาน
บางครั้งนะครับบางครั้งนานมากครับ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดนัดถ่ายหนังที่6
ครับ
โมงตื่นกี่โมง
อ๋อเช้าเช้าคงไม่มานั่งแต่งเพลงอะครับก็คงแบบว่าเป็นช่วงแบบช่วง
กลางคืน
ที่เราว่างแล้วมากกว่าครับ
ฉันอยากอยู่ตอนช่วงคุณแต่งเพลงเลยเขาบอกว่าพอเขานึกเพลงออกปุ๊บเขาเดินแก้ผ้าออกมาแต่งเลยฉัน
อืม
เอ
ชอบอ่ะฉันอยาก
อืม
อ
อยู่ในห้องตอนคุณอัดเสียงจังเอาคุณแต่งก็ถามไปถามต่อเลยค่ะ
ครับก็ถามเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์บ้างดีไหมครับ
อ่ะดีสิคะ
ครับผมเห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ตุ๊กแกรักแป้งมากนะครับทำไมเขาถึง เลือกเพลงนี้ไปใช้ในหนังครับผม
ครับ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันช่วงที่ผมแต่งเพลงนี้มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ผม ถ่ายภาพยนตร์ตุ๊กแกรักแป้งมากพอดีแล้วก็แบบ เราเองก็ได้แรงบันดาลใจหลายอย่างจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมันก็ทำให้มันมีอะไรบางอย่างที่มันสอดคล้องกันได้อยู่แล้วก็โชคดีที่พี่ต้อมยุทธเลิศเขาฟังแล้วเขาชอบ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าตั้งแต่ตอนที่เป็น demo อะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้พี่เขาฟังแล้วพี่เขาก็
อืม
ชอบเห็นด้วยแล้วก็เลย ได้มาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยครับใช่ครับ
อืม เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยตุ๊กแกรักแป้งมากเนี่ยแค่ฉายแค่รอบสื่อมวลชนแค่รอบเดียวอะกระแสตอบรับดีมากเลย
ครับผม ดีมากๆครับผม
ครับ
คุณคิดว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ย มันมีเสน่ห์ตรงไหนทำให้คนแบบโอ้โหมีกระแสตอบรับดีมาก
ผมเชื่อว่ามันเป็นหนังที่ คนหลายๆคนรอที่จะดูครับมันไม่ได้มีหนังแบบนี้บ่อยๆหนังที่ทำให้คนเรารู้สึกว่ามันหวนหาสิ่งเดิมๆ
อืม
หวยหาอดีตอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคนสมัยปัจจุบันเนี้ยเขาแบบเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกับโลกที่มันแบบวุ่นวายมากๆถ้าเกิดว่าจะมีหนังสักเรื่องนึงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขากลับไปอยู่ในโลกเดิมที่เขาเคยรู้จักโลกที่มัน
อืม อืม อืม
ไม่มีอะไรวุ่นวายขนาดนี้ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีการแชทความรักอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจมากกว่าแล้วก็
อืม อืม
ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนไอ้สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสวยงามอ่ะมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนทุกวันนี้แต่มันเป็นเสน่ห์ที่อาจจะไม่มีวันกลับมาแล้วอะถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูหนังเรื่องนี้มัน
อืม อืม
โลกมันก็ไปของมันเรื่อยๆแต่ว่าภาพยนตร์เหมือนหยุดช่วงเวลาประทับใจเนี้ยเอาไว้ตลอดกาลครับ
เดี๋ยวพี่จะไปดูเพราะ
อืม
ครับ
เขาบอกว่าน้องก้าวเนี่ยแสดงบทดราม่าเรื่องนี้ได้ประทับใจ
ครับ
อ๋อ
มากเลยรู้สึกไงบ้าง
ครับ
ที่คนพูดแบบนี้
หมายถึงคนอื่นที่เขาพูดอะ
คนอื่นก็พูดว่าคุณเนี่ยเล่นบทดราม่าก็คือบทชีวิตเนี่ยดีมาก
ครับ อันนี้แล้วแต่แบบแล้วแต่คอมเมนต์เลยครับถ้าเกิดว่าแบบชมผมก็ดีใจผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำชมนะครับแต่ว่าจริงๆก็ ถ้าพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ผมคิดว่าภาพรวม มันมีนักแสดงอีกหลายคนมากๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็น่าประทับใจผมอยากให้ดูทุกคนเลย ผมว่า ผมไม่ใช่แค่คนเดียวที่แบบได้รับคำชมทั้งตัว นักแสดงคนอื่นๆตัวละคร
ทุกคน
ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปพูดคุยกับ
ทุกๆคน ใช่
นักแสดงท่านอื่นด้วยดีไหมครับ
อยากให้พูดคุยกับพวกเขาครับ
ครับผม
อยากแนะนำพระเอกที่จะมาแรงที่สุด
ครับผม
บอกคู่แข่งน้องก้าวเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
ก้าวกลัวเลยใช่ไหมคนเนี้ย
ครับครับ
อืม
กลัวเลยแล้วก็นางเอกคนนี้เหมือนกันขึ้นมานี่บอกยาย่าหลบเลยอ่ะ
ครับ อ๋อใช่ใช่
ครับผม
ใช่ไหม
ยาย่านี่หลบเลย
ครับ
คุณจะแนะนำอะไรพี่แนะนำ
ครับ
พี่แนะนำหรือคุณแนะนำ
โอ๊ยผมแนะนำด้วยก็ได้ครับพี่แล้วแต่พี่
อ่ะคุณแนะนำเลยพระเอกที่คุณกลัวที่สุดคือใครคะ
นะครับ
ครับขอเชิญพบกับน้องแม็กนะครับกับน้องพรีมนะครับ
น้องแม่น้องพิมพ์เชิญเลยครับ
เป็น
เชิญ
เชิญเลย
สอง
ครับ
ครับ
นักแสดง
มานี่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 
รุ่นเด็ก
สวัสดีครับ
บอกแล้วว่านี่
พระเอกนางเอกนะครับนี่
มานี่นั่งนี่เลย
พระเอกนางเอกของเรื่องนี้
น้ องแม็กเล่นเป็นใครครับ
เล่นเป็นตุ๊กแกครับ
อ้าวนี่ก็ตุ๊กแก
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นน้องก้าวตอนเด็ก
ครับครับ
อ๋อ
ครับ ใช่ครับ
แม็กครับแม็กคิดว่าแม็กยังไม่อยากได้จักรยานนะครับ
เออ
แล้วนี่เล่นเป็นใครคะลูก
เล่นเป็นแป้งค่ะ
เล่นเป็นแป้งก็คือเล่นเป็นพี่เพลงตอนเด็กใช่ไหมลูก
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
อ๋อนี่คือพี่เอกรุ่นเด็กเองนะคะ
ครับผม
ครับ
เออ
แล้วอย่างก้าวต้องแสดงเป็นตัวตุ๊กแกตอนโตเนี่ยครับเราต้องศึกษาไหมว่าน้องแม็กเนี่ยเขาเป็นตุ๊กแกตอนเด็กเป็นยังไงเพื่อจะได้สอดคล้องกัน
ครับ ครับก็จริงๆผมก็ไม่ได้ดูที่น้องเขาเล่นเท่าไหร่นะครับก็
ครับ
แต่ว่าคือได้มาเห็นอีกทีก็ตอนที่แบบ หนังฉายแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตกใจมากเลยเพราะว่าแบบน้องเขาแบบทำเอาไว้ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
แต่ก็คือ บังเอิญว่าเรามีความคล้ายกันอยู่บ้างแล้วเนี่ย คล้ายกันตรงไหน น่ารักเหมือนกันใช่ไหม
เอ
เออ นั่นแหละป๊ระมาณนั้นแหละ
แม็ก
<laughs> แหม
ฉากไหนเล่นยากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ฉากที่คุยกับยายศรีฮะว่า ทำไมต้องชื่อตุ๊กแกฮะ
อืมเล่นยากยังไงลูก
คือต้องร้องไห้
อืมแล้วแม็กร้องได้ไหม
ครับ
ได้
เอ๊ะกี่เทค
หลายเทค
เออหลายเทคหลายเทค
ครับแล้วร้องได้ทุกเทปคือจริงๆเขาเป็นคนแบบมีพรสวรรค์มากเลยครับ
อืม
ถือว่าเป็นเด็กที่แบบหาได้ยาก
ครับ
ที่จะทำได้ขนาดนี้ครับ
อืม นี่อ่ะ
อืม
ส่วนของน้องพรีมก่อนดีไหมน้องพรีมน้องพรีมบทไหนเล่นยากที่สุดลูก
ก็บทตอนเข็นรถเข็นค่ะ เพราะมันหนัก ถ้าเกิดปล่อยแล้วมันจะทิ้งไปเลย แล้วมันเวลาเข็นแล้วมันจะเป๋ไปเป๋มาค่ะ
อื
อืม
ม
ครับ
แล้วกี่เทคลูกอันนั้น
หลายเทค
หลายเทคถ่ายเสร็จแล้วเหนื่อยเลยไหมเพราะเข็นอยู่ตลอดต้องจับไว้ตลอดเหนื่อยไหมลูก
ก็ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ
เออแต่กลัวรถมันไหลใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วน้องก้าวล่ะครับฉากไหนเล่นยากที่สุด
ครับ สำหรับผมก็จริงๆมันก็ไม่ได้แบบ ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> จำไม่ได้คือแบบ
อืม
ความยากนี่จำไม่ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงฉากที่ประทับใจอาจจะพูดง่ายกว่าจริงๆมันผมประทับใจฉากของน้องแม็กตอนเด็กๆนะครับที่แบบว่าคุยกับยายยายนี่รับบทโดยพี่น้อยพงงามนะครับใช่ครับใช่
อืม อ๋อ
ครับผมอยากให้ก้าวพูดถึงน้องเพลงสักนิดหนึ่งครับที่ได้ร่วมงานกัน
ก็ ครับ น้องเพลงนี่ก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากนะครับก็อย่างที่ทราบกันก็คือเขาเป็นลูกสาวของพี่ตู่นันทิดาก็มีเลือดคุณแม่มีเลือดศิลปินที่แบบอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็เขาเป็นคนที่
ครับ
บุคลิกดีนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานมากเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเข้าฉากหรืออะไรเงี้ยทุกครั้งเราจะเห็นการพัฒนาเขาตลอดเพราะเขาเป็นคนตั้งใจ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
เมื่อกี้เห็นภาพตัวอย่างของในหนังนะครับแล้วก็มีกระแสพูดกันมาว่าเนี่ยหนังเรื่องนี้จะเหมือนหนังเรื่องแฟนฉันหรือเปล่า
อืม
เราคิดว่ายังไงบ้างครับ
ครับ คือจริงๆแล้วมันมีหลายเหตุผลมากที่ไม่เหมือนนะครับคือ
ครับ
อืม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ดูหนังแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างมากๆที
แตกต่างกัน
่ มากกว่านั้นคือผมก็ไม่อยากจะพูดว่าอันไหนดีกว่าหรืออะไรนะครับแต่ว่า
ครับผม ครับ
หลักๆเนี่ยมันคือ ภาพยนตร์เรื่องนี้มันพูดถึงความประทับใจในวัยเด็กซึ่งแฟนฉันก็มีความประทับใจในวัยเด็กแต่ที่มากกว่านั้นเนี่ย ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ต่อยอด ความรู้สึกความรักในวัยเด็กว่ามันผลักดันคนที่หลังจากที่เขาผ่านเรื่องราวนั้นแล้วเขาโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหนและความรักเหล่านั้นมันจะยังอยู่หรือเปล่า
ครับ อืม
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่คนที่รักกันตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะยังรักกัน
ครับ
ถึงตอนโตมันจะยัง
อืม
ครับผม
ประทับใจกันอยู่มันยังคิดถึงกันอยู่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมอยากให้ไปพิสูจน์ในภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม น่าดูนะครับ
อ่ะน่าไปดู
มันไม่เหมือนภาพยนตร์เรื่องอื่นแน่นอนเพราะว่า
น่าดู แม่
เรื่องนี้
กลัวกลัวคิดถึงแฟนคนแรกอะ
คือ จะบอกว่าตุ๊กแกรักแป้งมากเนี่ยพี่ต้อมยุทธเลิศผู้กำกับเขียนบทมา15ปีที่แล้ว
ครับผม
ก็ลองคิดดูแล้วกันว่า มันก่อนไปตั้งกี่ปีนะครับ
เขารอมัน 15 ปีกว่าจะทำเรื่องนี้เนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
เพราะอะไรอะน้องน้องน้อง
ก็
พอทราบไหมน้องก้าว
ผมเองก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนะแต่มันก็คงเป็นเรื่องของจังหวะเวลาหรือว่าอะไรต่างๆความเหมาะสม
ครับ
ในช่วงเวลานั้นๆที่แบบตลาดต้องการหนังแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตว่ามันต้องเป็นช่วงเวลาเนี้ยให้
อืม อืม
ตุ๊กแกรักแป้งมาให้ทุกคนได้ชมครับ
ถามน้องแม็กหน่อยนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกป่ะครับ
ภาพยนตร์เรื่องแรกครับ
ตื่นเต้นไหมลูก
เต้นนะ
เล่นยากไหมเรื่องแรก
ยากครับเพราะว่า
ต่างกับละครไหมลูก
ต่างนะเพราะ มันต้องถ่ายเยอะกว่าเดิมมันต้องใส่ถ่ายซ้ำ
ถ่ายหลายมุมอะไร
อืม
อืมถ่ายหลายมุมใช่ไหม
เงี้ย ครับ
ครับ
ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบ
ชอบครับอ่ะน้องพรีมนะคะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกป่ะคะ
อืม
เรื่องที่สองค่ะ
เหรอคะ
อืม
เรื่องที่สองอ๋อแสดงว่าก็ผ่านภาพยนตร์มาแล้วเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เรื่องที่สองนี่ยากกว่าเรื่องแรกไหมลูก
เรื่องที่สองง่ายกว่าค่ะ
ง่ายกว่าอืมแล้วเคยเล่นละครยัง
ง่ายกว่าครับผม
ก็การจะเล่นค่ะ
กำลังจะเล่นนะคะอ่ะมาถามต่อบอกเห็นบอกไปถ่ายทำกันที่เชียงคาน
อืม
ใช่ครับ
ครับ
บรรยากาศดีไหมลูก อ่ะน้องแม็กกับน้องแม็กบรรยากาศดีไหมลูก
ก็ หนาวฮะ
หนาวเลยเดี๋ยวแล้วมีความสุขไหมชอบไหม มันหนาวไป
หนาวค่ะ
เชียงคานเชียงคานนี่คือเชียงคานนี่คือที่ไหนครับ
ผมไม่ชอบ
8 องศา
ที่
เลยครับเลย
ฮะ
เลย
8 องศาแม็กบอก
โอ้
ต่ำกว่านี้
ต่ำกว่าไหม
กลางคืน8 องศาครับ
อาจจะแบบ
ตอนเช้าหนาวสุด
ตอนเช้าหมอกขึ้นเลยฮะ
ครับอืม
อืมอ่ะน้องก้าวชอบบรรยากาศที่เชียงคานไหมคะ
ดีครับเป็นบรรยากาศดีอากาศดีครับ
อากาศดีแล้วน้องพีมาลูก
นี่คือถ่ายทำช่วงไหนนะครับช่วงหน้าหนาวหรือเปล่า
ก็มีทั้งช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อน
ครับผม
เออ
ดีไหมไง
ครับ
ก็ชอบนะคะตอนเช้ามันมีหมอกด้วยค่ะ
ครับ
สวยมาเล่นหมอกกันใช่ไหมลูกอืม
อืม
อืม
แล้วเวลาพูดก็มีควันเหมือนกัน
อ่าชอบเลยชอบเล่นควันที่ปากใช่ไหม
<laughs>
พรีมพี่ต้อมพี่จะเลิกดุดุไหมลูก
ก็มีแบบบางตอนค่ะแต่เขาไม่ได้กำกับเขาจะมีคนมาสอนค่ะ
อืมแล้วกลัวพี่ต้อมไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวอ่าแล้วน้องแม็กพี่ต้อมพี่เทเลอร์ดุไหมลูก
ไม่รู้ครับ
เหลือเขาสอนอะไรหนูบ้าง
<laughs> ก็
เจอเขากำกับบ้างไหมหรือเขาให้ผู้ช่วยบอก
สอนให้อยู่นิ่งๆอะ
<laughs> อยู่นิ่ง
<laughs> ทำไมเพราะลูก ซนนะสิ สนไหมครับ สนอ่ะ
อืม
แล้วกับพี่ต้อมมาฮะน้องก้าวพี่ต้อมเป็นไงบ้าง
ครับ เขาก็เป็นผู้กำกับที่มีสไตล์ของตัวเองเงี้ยมีการกำกับในรูปแบบของเขาอะซึ่งผมว่ามันก็ทำให้เราได้ทำงานกับ คนรูปแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยครับซึ่งพี่ต้อมเขาก็เป็นคนที่เราวางใจได้ในเรื่องของมุมกล้องหรือว่า
อืม
เรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบ มีพรสวรรค์มีประสบการณ์เยอะมากๆอยู่แล้วไงครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรก็การแสดงเขาก็ไม่ค่อยที่จะ
อืม
มาแบบ มายุ่งกับเรามากอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เขาก็จะปล่อยให้เราได้เล่นมันก็ทำให้แบบเราสบายครับ
ครับ
อืม
อยากให้ทั้ง3คนเนี่ยครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับว่าทำไมต้องไปดูหนังเรื่องนี้
เอาก้าวก่อนคนแรกแล้วกันเนาะ
อืมครับผม
ครับ
เอาก้าว
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับมันเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ คนดูเนี่ยได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่มันประทับใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับวัยผู้ใหญ่ตอนนี้ที่วัยทำงานตอนนี้ผมรู้สึกว่า เขาจะได้เห็นเลยว่าแบบช่วงเวลาตอนที่เขาเป็นเด็กๆเป็นยังไงช่วงยุคที่มันยัง ไม่มีโทรศัพท์ยุคเอวสูงอะไรเงี้ยพวกเขาเคยเที่ยวที่ไหนเคยฟังเพลงแบบไหน วันเวลาบรรยากาศเก่าๆมันจะกลับคืนมาแล้วก็ผมอยากให้ไปเด็กๆวัยรุ่นอย่างเงี้ยอาจจะเกิดไม่ทันอาจจะไม่เคยฟังเพลงแต่ว่าอยากให้ไปดูว่าความรักที่มันเกิดขึ้นในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็
อืม อืม
มันส่งผลต่อ คนในคือเมื่อโตขึ้นมาเนี่ยความรักในวัยเด็กเนี่ยมันจะยังฝังใจเราแล้วมันจะสามารถที่จะสมหวังได้ไหม
อืม
หลายๆคนมีคำถามว่าเอ้ยทำไมทุกวันนี้เด็กมันคบกันเร็วเลิกกันเร็ว ผมอยากจะบอกว่า ถ้าอยากแบบให้ความรักมันยืนยาวอะ
อืม
ไปดูภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากคุณอาจจะมีคำตอบกลับบ้านไปก็ได้
กลัวร้องไห้สิ
ใช่ก็
จะร้องไห้ไหมเนี่ยพี่จะร้องไห้ไหม
มัน มีทั้งช่วงเวลาที่เป็นดราม่า
คิดถึงแฟนคนแรก
อืม
ก็มี ซึ้งแน่นอนแต่ว่า มากไปกว่านั้นผมว่ามันมีความน่ารักทั้งความน่ารักของเด็กๆน้องๆแล้วก็มีนักแสดงหลายๆคนก็ตลกแล้วก็มีรอยยิ้มให้ทุกคนกลับบ้านไปแน่นอนครับผมตอนนี้ฉายแล้วนะฉายเมื่อวานวันแรกครับ
ใช่ อ่ะรีบไปชมกันเลยนะฮะ
ครับ
ในทุกโรงภาพยนตร์เลยนะฮะ
อืม
ครับ
ฝากอะไรหน่อยไหมให้ไปดูหน่อยไหม
ก็หนังรักมันมีเยอะแต่ที่ไม่เยอะคือหนังน่ารักครับฝากไปดูตุ๊กแกรักป้ามากกันเยอะๆนะครับ ก็ ออกไปแล้วฮะแล้วก็
อ๋อฉายอยู่ลูกฉายอยู่
นี้ก็ยังออกฉายอยู่
ใช้คำว่าฉาย
ฉายอยู่ลูกฉายอยู่ออกแล้วคือออกแล้วไม่ได้
ฉายอยู่ครับทุกโรงภาพยนตร์นะ
ออกให้คนได้ชม
โอเค
ครับ
พูดตกใจเลย
ครับผม
ครับ
ก็เมื่อวานอ่ะน้องพรีมลูก
เมื่อวานเพิ่งเข้า
ก็น้องพิมอยากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากเป็นหนังน่ารักค่ะดูได้ทุกวัย
อ่ะ
อ่า
พูดอย่างนี้นะเราก็ต้องไปชมกันนะฮะ
ครับ แน่นอนครับผม
อุดหนุนภาพยนตร์ไทยดีที่สุดนะฮะเรามาช่วยกันทำให้ภาพยนตร์ไทยเราเนี่ยมันเฟื่องฟูนะฮะ
ครับ ครับผม
ด้วยการที่เราไปดูกันเยอะๆ
ถูกต้องครับ
จริงไหมน้องก้าวเนาะ
ครับ
และเป็นเรื่องที่บอกว่าไม่ใช่แค่บอกว่าสนุกแต่มันน่ารัก
อ่า ครับ
ครับ
ต้องชมกันแต่วันนี้เดือนวันที่2เนาะ
ครับวันนี้เป็นวันที่สองในวันฉาย
พรุ่งนี้ก็วันนี้ก็ไปชมได้อีก
ครับ
ยาวเลยล่ะค่ะไปชมกันได้เลยนะคะ
ครับผม
กับภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากนะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณก่อนไหม
ครับผม
ขอบคุณน้องก้าวน้องแม็กซ์น้องพีมากๆเลยนะคะน่ารักมากเลยทั้ง3คน
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะวันนี้อะไรคะ
เสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้าพี่ก้องนะคะจากร้านเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น3นะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเราได้ทุกที่เลยนะครับ
ครับผม ครับผม ทุกเวลาครับผม
ทุกเวลาโดยชมผ่าน
จากแอปพลิเคชัน
นะคะแอปพลิเคชันนะคะ True Vision Anywhere นะคะถ้าใครยังไม่มีรีบไปโหลดกันเลยนะคะได้เลยค่ะ
ครับผมโอเควันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วเนาะ
เออ
ครับผมกลับมาพบกับพวกเรานะครับทุกวันศุกร์เวลา3ทุ่มนิดๆถึง4ทุ่มหน่อยๆครับผมทางช่อง True Inside นะครับครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ
วันนี้ ครับ สวัสดีครับ